ว่าคนบ่ว่าสัตว์ เกิดมาก็เพราะว่าความไม่รู้เลย คำว่าความไม่รู้นี่ ที่เพิ่นว่าอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารนั่น อะแปลว่าไม่ วิชชาแปลว่าไม่รู้ตามความเป็นจริง เนี่ย เกิดมาเพราะว่าบ่รู้ตามความเป็นจริง ทีนี้กล้าก็เพราะไม่รู้ กลัวก็เพราะไม่รู้คือกัน นะ ทีนี้กล้าก็เพราะรู้ กลัวก็เพราะรู้เด้ นั่นแหละ <coughs> แท้ที่จริงก็คือความไม่รู้คือเก่านั่นแหละ ว่า เฮาบ่ฮู้ ว่า ตะกี้เฮาบ่รู้ ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เกิดจากความคิดปรุงแต่งสารพัดต่างๆนานาในความยึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์เอาความรู้สึก ของตัวเองเป็นใหญ่ ความยินดีความพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสในอารมณ์ความรู้สึกเป็นใหญ่ เลยเอิ้นว่าราคะมั่งหรือว่าความยึดมั่นถือมั่นมั่ง เพราะว่าบ่รู้ เพราะว่าความบ่รู้นี่แหละจึงเข้าไปยึดมั่น เมื่อเขาไปยึดมั่นแล้วมันก็แสวงหาด้วยความอยากได้มา ก็เพราะ ก็บ่รู้แจ้งตามความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตะกี้คนบ่ว่าตะกี้ล่ะแม้นก่อนพระพุทธเจ้า สิอุบัติขึ้นก็ช่างหรืออุบัติขึ้นแล้วก็ตาม หรือปัจจุบันนี้ก็ช่าง พวกเฮานั้น เขายังมีพวกเข้าใจว่าเทพเทวดาอินทร์พรหม ผีสางนางไม้พญาครุฑพญานาค สามารถเสกสรรดลบันดาลหรือมีอิทธิฤทธิ์ ที่สิดลบันดาลให้เฮาสุขมั่งให้ทุกข์มั่งให้ได้ลาภยศสรรเสริญให้บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยมั่งกันตายมั่ง นี่เพราะว่าความไม่รู้ จึงมีการบูชาและบวงสรวง บูชาแปลว่ายินดีกระทำตาม กระทำตามก็เลยกระทำตามโดยการ พิธีต่างๆจัดดอกไม้ของหอมจัดขันหมากเบงดอกไม้ เครื่องเซ่นเครื่องไหว้ต่างๆเพราะว่าบ่รู้ ก็เลยหาเครื่องเซ่นบูชายัญเขา ว่าเขานั่นสิเสกสิดลบันดาล สิประทานนั่นนี่ให้ได้นี่คือความไม่รู้ว่ากล้าเพราะไม่รู้พร้อมกลัวเพราะไม่รู้พร้อมอยู่ในตัวเดียวกันนั่นแหละ บ่ว่าสิสมัยใดก็ช่างมันมีมาของมันแบบนี้ นั่นแหละ แม้นพระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้น จนปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ไหม แม้นภิกษุนักบวช บวชเข้ามาแล้วก็ยังบ่รู้เด้ นั่นแหละยังบ่ได้ชื่อว่าเป็นสาวกของพุทธเจ้าเด้พวกเฮ็ดจังซั่น จัดพิธีบวงสรวงสู่ขวัญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บวงสรวงพญาโหน่งพญานาคพญาครุฑพญาเวสสุวรรณพญาหยังก็แล้วแต่ ขนาดพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วนี่ เข้าใจคำว่า เราจะเป็นผู้เลิศในโลกบ่ เราเป็นผู้ใหญ่ในโลกบ่ หมายถึงพระองค์สิเปิดเผยความจริง เอิ้นว่าพระพุทธเจ้านี่จะเอาความจริงคือธรรมะที่พระองค์สั่งสมมาแต่สมัยเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ไหลมาเรื่อยๆ จนถึงกาลเวลาอันควรแล้วที่จะถูกเปิดเผย ก็นำธรรมะอันนี้แหละมาแสดงออก เลยเอิ้นว่าพระพุทธเจ้า เจ้าแห่งผู้รู้ทั้งปวง แล้วเพิ่นก็บ่ตกอยู่ใต้อำนาจของหมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมในการบวงสรวง ในการขอร้อง ในการอ้อนวอน นี่ เพิ่นสิอยู่เหนือนั่นขึ้นไปเด้มัน เพราะว่าเพิ่นรู้ เพิ่นมีวิชาแล้วบัดนี้ นี่แหละวิชา นำเอาวิชา นำเอาความจริงทั้งหลายของสัตว์โลกมาเปิดเผย เลยเอิ้นว่าธรรมะ คือความจริง ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ถ้าเป็นสัตว์ พวกเฮา คนเฮานี่แหละ สิได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา ก็เป็นเพราะว่าเป็นไปตามเหตุ คือการกระทำ เหตุใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน แล้วก็ลงมือทำด้วยปากด้วยกายมัน นั่นแหละ จั่งสิได้มาในสิ่งนี้ อันนี้คือความจริง บ่ได้เป็นไปเพราะว่าอิทธิพลหรืออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามานั่น นี่แหละเพิ่นเลยมาเปิดเผยความจริงออก ผู้ใดมีความพิจารณาไตร่ตรอง นึกโยนิโสมนสิการ คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนในตัวเองแล้ว เห็นตามความเป็นจริงดังที่พระองค์แสดงมา เฮาก็ถอดถอนความเชื่อนั้นออกได้ตั๊ว เนี่ย จะเอิ้นกัน มันก็เลยเป็นวิชาบัดนี้ โอ้ รู้แล้วมันเป็นจั่งซี้นะ ที่จริงมันบ่ได้ลึกลับรู้อิหยังมาก ถึงว่าต้องไปเห็นนั่นเห็นนี่เด้ แค่ทำความเห็นให้ตรง สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือทำความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง เห็นให้ตรง ตรงแบบนี้ละ แต่นี่มีความคิดอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น ก็คิดไปตามความเป็นจริงนั่นแหละ จั่งว่าคำว่าพระพุทธเจ้า หมายถึงว่าเจ้าแห่งผู้รู้ ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์นำออกมาแสดงนี่ ทั้งหลายทั้งแสดงตามความเป็นจริงที่มันเป็น และเอิ้นธรรมะ พุทธเจ้ากับพระธรรมเลยเป็นอันเดียวกัน ส่วนพระสงฆ์น่ะหมายถึงพวกเฮาสิเดินตามหรือบ่ตามเท่านั้นแหละ ตามด้วยความบริสุทธิ์หรือตามด้วยแค่เปลือกนอกนะ เปลือกนอกก็แค่ว่ามาโกนหัวห่มผ้า แต่ว่าจิตใจยังไปหาบวงสรวง ยังไปหาจัดแต่งพิธี ตั้งขันหมากบงหมากเบง จัดพานพุ่มขันนาค โอ้ สารพัด ยิ่งประเภทเอาหัวหมูหัวหมาเข้าไป โอ้ย หังบ่แม่นเลย นี่แหละ ยังบ่รู้หยังเด้ ถือว่ายังบ่รู้นะ ยังคิดว่าเทพเทวดาอินทร์พรหมดนมันนั่น เขามีจริงอยู่ แต่เขาก็อยู่แต่เขา จักบ่ล่ะ เขาบ่อาจสามารถสิดลบันดาลหยังได้ <coughs> นี่แหละจึงบอกว่ากล้าก็เพราะไม่รู้ กลัวก็เพราะไม่รู้ บัดนี้กล้าก็เพราะรู้แล้ว กลัวก็เพราะรู้แล้ว จึงกล้าเผชิญความจริง เพื่อจะเปิดเผยความจริง จักว่าล่ะ กลัวในการที่จะทำร้ายเบียดเบียนได้บัดนี้ นี่กลัว เพราะว่าฮู้แล้วว่าผลของการเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นั่น จึงบอกว่ากลัว กลัวสิ่งนี้ กลัวการทำบาป แต่ว่ากล้าการนำความจริงออกเปิดเผยแสดง นี่คือสาวกนะก็ล่ะ ถึงว่าคนเฮามันกล้าก็เพราะไม่รู้ กลัวก็เพราะไม่รู้ นั่นแหละถึงว่ามันคลุมอยู่ทั้งเบิดแล้ว อวิชชาคลุมทั้งเบิด บัดนี้เฮาจึงถอดออกมา พุทธเจ้านำความจริงออกมาแสดงแล้ว ถ้าเฮาทำความนึกคิดพิจารณาไตร่ตรอง นึกใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกนะ เห็นความจริงตรงตามที่พระองค์แสดง มันก็ถอนออกว่า นั่นแหละได้ดวงตาเห็นธรรม ถอนคือถอนทั้งความคิดว่ามันต้องเป็นดังที่เคยมีมานี่ คือถอนออกเลย บ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น บ่ทำตามอีกแล้ว นั่นถอนออก มันก็เกิดความสง่าผ่าเผยขึ้นมา ไปทางใดก็เลยบ่หวาดหวั่นครั่นคร้าม ก็บ่ได้ไปกลัวต่ออิทธิพลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามาก็ ทุกคนย้าน ย้านหยัง ย้านตัวเองบ่รวย ย้านบ่รวย ย้านป่วย ย้านเฮ็ดนาบ่ได้ข้าว ค้าขายบ่ได้เงิน บ่ได้กำไร บ่เอาชนะคน ย้านบ่ได้ลาภยศสรรเสริญสุข ย้าน ก็เลยไปอาศัยสิ่งอื่น ซึ่งไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ธรรมะ จักว่าธรรมะแปลว่าความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย นี่คือความจริง นั่นแหละ เขาก็ถอนความเชื่อเก่าๆออกได้ เลยเอิ้นว่าเป็นผู้ใดดวงตาเห็นธรรมเลย เคยบวงสรวงผีสางนางไม้ พุทธเจ้าแสดงไว้แบบนี้แบบนี้ เฮาก็ใคร่ครวญตาม จนลงตัวว่ามันแม่น เฮ็ดนาแต่ละปีแต่ละปี เฮาก็บวงสรวงอยู่ ว่าให้ข้าวกล้าน้ำอุดมสมบูรณ์ แต่มันคือแล้ง นี่แหม เฮาก็เฮ็ดเต็มที่ในพิธีอยู่ แต่ว่ามันคือแล้งนี่นะ บัดนี้ก็ โอ้ มันบ่เป็นตามนั้น เป็นไปตามที่พุทธเจ้าเอาความจริงออกมาแสดง ถอนความเห็น จากละ ถอนความเห็นออกมา จากความ เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นก็ถูกถอนออกมา ก็บ่ได้ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อบัดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นบ่มีดอกนะ โดยความเข้าใจคำว่าศักดิ์สิทธิ์ของคนคือ ดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้เจ้าของได้ จักละ ศักดิ์สิทธิ์ในภาษาธรรมะเนี่ยคือคนผู้ใดผู้หนึ่งกระทำสิ่งใดสำเร็จแล้ว จึงเอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ซื่อๆเด้ ภาษาของจั่งซี้ จักเฮาสิมาแก้คำเฮ็ดหยังเนาะ นั่นแหละ จั่งว่าแก้ตัวเองนะ ความจริงมันดลบันดาลได้บ่ล่ะในชีวิตของแต่ละคนเฮาก็บวงสรวงทุกปีก่อนที่ลงนาก่อนที่ค้าขาย คนที่ไปค้าขายก็ไปหาเอาอีหยังนางกวักนางอีหยังเนี่ย กุมารทองกุมารแท่งตามที่ความเข้าใจนั่นแหละคือความเห็นผิดบ่ได้เป็นความจริงแต่ตามคือว่ามันย้าน กลัว ย้านเจ้าของขายของบ่ได้ก็เลยไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาซอย แล้วก็ซื้อน้ำดงน้ำแดงดอกไม้พวงไล่ของเล่นใส่ เข้าใจว่ามันมีวิญญาณหรืออีหยังอยู่ในหั้นนะนี่คือความไม่รู้ก็เลยกลัวกลัวก็เลยทำตาม เป็นซั่นถ้ารู้แล้วมันก็ฟาดทิ่มแล้วก็บ่มีหยัง นั่นแหละ แค่เฮาทำความเห็นให้ถูกตามความเป็นจริงตามคำสอนเพิ่นเถอะนา คำว่าดวงตาเห็นธรรมมันก็เกิดดอกนา ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมัน ทุกอย่างย่อมเกิดจากเหตุใจของเฮาการกระทำของเฮาผลมันจึงมาแบบนี้ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลบ่มี เฮาทุบทิ่มเบิดล่ะอันแนวจังซั่นมันบ่มี นั่นแหละ ถึงว่าถอนความเห็นตัวนี้ออกมา นั่นก็เดินว่าดวงตาเห็นธรรมบัดนี้ สัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริงเห็นตามความจริงเด่น สัมมาสังกัปโปคิดหรือดำริ คิดหยังก็คิดไปตามเหตุปัจจัย เหตุผลแห่งความจริงนั่นเอง สัมมาวาจามันก็บอกไปตามจริงบอกไปตามสัจจะอันเองนั่นแหละ สัมมากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิ เป็นจริงเบิด ถ้าถอนตัวเดียวได้นี่ทั้งเบิดมันก็ไหลสู่กันเองเป็นหนึ่งเดียวกันเอง มรรคมีองค์แปดเห็นบอกเพิ่นเว้าย้ำๆอยู่ตลอดหนทางที่จะทำให้ถึงความบริสุทธิ์เนี่ย ได้คือหยังมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปด แต่ว่าเฮาสิแปล ให้ฟังในอีกนัยยะหนึ่ง ให้ความเห็นให้ข้อคิดแนวทางออกอีกนัยยะหนึ่งสัมมาทิฏฐิ เห็นตามความเป็นจริง เห็นตามความจริงทุกสิ่งทั้งหลายมันเป็นแบบนี้มันจริงแบบนี้ ส่วนมากเฮานั่นเพราะว่าเฮากลัวเฮาจึงบ่กล้าเห็นตามจริง นั่นแหละ จึงมีการบวงสรวงอันนั้นอันนี้ แม้กระทั่งวันเดือนปีเกิด แต่ของเองก็ยังไม่ได้รู้เด้แต่เกิดมา บ่มีผู้ใดรู้วันเกิดแต่ของเด้ พ่อแม่บอก สมมติว่าไปเกิดจริงๆโดยวันอังคารจังซี่เขาบอกว่าวันพุธตัวนี่ก็เชื่อไปเลยเด้ แม่นบ่ล่ะ บางคนก็บ่เห็นหน้าแม่ซ้ำตายมาหมอบอกตาเมียบอกพยาบาลบอกจังซี่ นั่นแหละ แม้กระทั่งวันยังพันไม่มีเด้อตะกี้ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสไม่มีเดือนมกรากุมภามีนาก็ยังไม่มี บ่มี ชั่วชะลูคันธรรมโลกเกิดขึ้นกับบ่มี นั่นแหละบ่มี นั่นแหละจังว่าถ้าเฮาเข้าใจสิ่งนี้ถอนความเห็น ที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่นเสื้อเลิกเสื้องามยามดีจังซี่ คือคนแต่งงานนั่นแหละ เอา 9 โมงเด้อ 9.9 เด้อ เก้าหน้าเก้าหลัง แต่งไปบ่พออาทิตย์เลิกกันละก็มี แต่งไปบ่พออาทิตย์ตายก็มี ตายจากกันก็มี เนี่ยมันเป็นไปตามฤกษ์อยู่อะ มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ ฉะนั้นถ้าเฮาฮู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำของเฮาเอง เฮาคือบ่ทำดี แม่นบ่ล่ะ มันสิให้ผลตอนนี้ หรือมันสิให้ผลตอนหน้า มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาเองเด้บัดนี้ แต่ว่าถ้าพวกเฮาเห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเฮายังมีความอยาก เฮาเป็นหยังคือบ่ถอนกรรมตัวนี้ออก คือความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น การกระทำอันเกิดจากใจของเฮานี่แหม ความยึดมั่นถือมั่นในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนี่แหม วิธีถอนเพิ่นก็ให้บอกให้เบิดทุกอย่างเลยเด้ เพิ่นสอนเน้นย้ำมากที่สุดก็คือลมหายใจ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ รู้ลมเข้ารู้ลมออก แค่นี้แหละ บ่ต้องไปอิหยังมากมายดอก ผู้ใดรู้อยู่ในลมแค่นี้ คล่องแคล่วว่องไว มีวาสี เขี้ยวชำนาญ เกิดเหตุการณ์หยังขึ้นก็แล้วแต่ ปึ๊บ เข้าลมหายใจเลยนี่ รถแถลกไหลลงทางกราด กูอยู่ลมหายใจแล้ว ตายมันก็ตายตัว มันบ่ได้เว้าเด้ อันตัวตายมันก็ตาย เพราะว่ามันอยู่ในหั้นแล้วนี่ มันบ่ได้คิดนี่ อันนี้เป็นแค่บอกวิธีทางให้ซื่อๆ เด้ จั่งซั้นแหละ หรือเครื่องบินตกพุ้นก็ซ่างมัน เขาบ่ได้หวั่นไหวเด้ กูเข้าลมหายใจอย่างเดียว นั่น เป็นจั่งซั้นตั๊ว เขาบ่ได้คิดอย่างอื่นอีกดอก แม่นบ่ คือเครื่องบินตกหั่น ที่มีข่าวมานั่นแหละ พู้นแต่สมัยหลวงปู่จวน หลวงปู่สุวัจน์ พระอรหันต์ห้าองค์ตายเบิด รู้จักบ่ล่ะ ตายเลย ตายบ่มาเกิดพร้อมบ่เด้ รู้จักบ่ล่ะ บ่แม่นตายธรรมดาเด้ ตายจริงๆ <laughs> บ่แม่นตายเล่น ตายเล่น ตายหัว ตายหลอก ตายลวง บ่แม่นตายแบบนั้น ตายเลย ตายจากตัณหาอุปาทานแล้ว นั่น <coughs> นั่นแหละ เขาเจ้าบ่ได้ตกใจเด้นั่นน่ะ เขาเจ้าอยู่ในลมหายใจของไผของเราเลยอันนั้น เป็นจั่งซั้น บ่ได้หวั่นไหวอีก นั่นแหละ จึงบอกว่าแต่ละคนเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น พวกเจ้าเฮ็ดให้มันคล่องเถอะกับลมหายใจ บ่ต้องไปรู้อิหยังมากดอก รู้แล้วละเป็นบ่ล่ะเนาะ ความรู้ทั้งหลาย แม้นมันสิมีก็ช่าง แค่ว่าอุปโลกน์ขึ้นมา เพื่อจะใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเด้อ อุปโลกน์ขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์ เฮ็ดจั่งใดนี่ ชีวิตของเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่ จั่งสิเกิดประโยชน์ต่อหมู่คนและสรรพสัตว์หมู่มากได้ นี่ต่างหาก แต่ว่าบ่ได้ไปยึดในสิ่งที่ตัวเองกระทำ บ่ได้ไปหวังผลดอก นี่หมายถึงพระอรหันต์เฮ็ด บ่หวังผลประโยชน์ในการกระทำ บ่หวังดี บ่หวังเอาดี บ่สนใจว่าไผสิว่าดีหรือว่าดี แต่ว่ากระทำไป เฮ็ดจั่งใด แล้วชีวิตที่เหลืออยู่ของเพิ่นนี่ เฮ็ดจั่งใดสิมีประโยชน์มากที่สุด เนี่ย มีเท่านั้นแหละที่เพิ่นนำความรู้ออกมาใช้ นอกนั้นก็อุปโลกน์เพิ่นมาใช้ ให้นัยยะ ให้ข้อคิด ให้อิหยังก็แล้วแต่ ที่ให้พวกเฮาปฏิบัติไปนี่ เพราะเพิ่นรู้แล้ว รู้จักบ่ล่ะ เพิ่นรู้แล้ว สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแบบใด เพิ่นฮู้แล้วว่าต้นเหตุของมันอยู่ไส ใจ นั่นแหละ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ความคิดเป็นผู้ก่อเหตุ นั่นแหละ เจ้าพญาจิตตราช ใจเฮาเองน่ะ นึกคิดปรุงแต่งอยากได้กับอยากเป็นนั่นแหละ สิมีหยัง เฮ็ดจั่งใดสิหยุดความอยากได้และอยากเป็น นี่เพิ่นบอกแล้ว เพิ่นฮู้แล้ว อันอื่นๆล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์เสริม เพื่อสินำพาให้คนนั่นน่ะ รู้จักคำว่าเสียสละ รู้จักคำว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในคำว่าอัตตาตัวตนของกู ตัวกูและของกูนะ มันก็เลยนำวิธีการต่างๆมา นำพาสร้างพระมั่ง นำพาสร้างกุฏิวิหาร เจาะน้ำบาดาล ปลูกป่า ซื้อแผ่นดินวัดมั่ง นำพาหลายๆอย่าง เพื่อสิคนผู้นั้นเห็นด้วยตัวเองนะ พาเฮ็ดล้วนแล้วทั้งเบิดนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยทานขึ้นก่อนนั่นแหละ เบิ่งดูสิทานจริงบ่ จั่งซี้แหละ นั่นแหละจั่งว่าทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นกุศโลบาย หรือเครื่องทำให้ถึงความเห็นแก่ตัวของเจ้าของ ทานเข้าปั๊บ เบิ่งดูมันสิไปเป็นเจ้าของอยู่ดี คือทานแลกของน่ะ มันเป็นเจ้าของ ว่าถ้าลงทุนไป 100 200 หรือ 1,000 ซื้อสวรรค์และวิมานโลด เอาความสุขมาแลกเอาโลด มันบ่ได้แม่นว่าเฮาทำบุญทำทานทั้งเบิด เฮามาปฏิบัติทั้งเบิด บ่แม่นให้ไปถึงความสุขเด้ ให้เห็นโทษแห่งความสุข เห็นโทษแห่งความมี เข้าใจบ่ล่ะ มันยึด เห็นโทษมัน ถ้าเฮาบ่ทันได้เห็นโทษแห่งความสุข ความทุกข์มันก็ติดตามเฮาไปคือเก่านั่นแหละ ทุกภพทุกชาตินั่นแหละ นั่นแหละ เมื่อใดที่เธอปรารถนาสุข เห็นบ่ล่ะ เมื่อนั้นทุกข์ย่อมติดตามดุจดั่งเงา เพราะสุขกับทุกข์เป็นของติดเนื่องกันอยู่ นั่นแหละ จงเข้าไปเห็น เรียกว่า เห็นสาเหตุของมันเนี่ยนะ เพราะความปรารถนาสุขนั่นแหละ คือใจตัวเดียวนี่แหละ นั่นแหละ จั่งว่าหลายๆอย่างที่เพิ่นนำพาเฮ็ด คือพระพุทธเจ้านำพาเฮ็ดนี่ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐานะ เมตตา ลงใส่เอา อุเบกขา เนี่ย เก้าอย่างนี่ไปลงตรงที่ว่าจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ในความอยากได้และอยากเป็น เนี่ย เข้าใจบ่ล่ะ อยากได้เกียรติยศชื่อเสียงเด้ ถ้าเขาด่า เนาะ แม่นบ่ล่ะ อยากเขาย้อง แม่นบ่ซั่น จั่งซี้แล้ว สุขทุกข์คู่กัน นินทาสรรเสริญก็คู่กันนั่นแหละ นั่นแหละ คนที่ทำดีแล้วบ่พอใจเวลาผู้อื่นนินทา ก็เพราะว่ามันหยัง มันอยากได้ดี อยากได้ดีแบบใด อยากได้ดีให้คนมาย้องซื่อๆเด้ จั่งว่าเฮาสิเว้าอยู่สองอย่างเสมอ เป็นของคู่กัน เพราะโลกมันเป็นธรรมคู่ บุคคลไม่นินทาผู้อื่นไม่มีในโลก แม่นบ่ล่ะ ถามเบิ่งเจ้าของแหละ บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาก็ไม่มีในโลกเหมือนกัน เนี่ย เฮาสิเว้าสองอย่าง มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว อย่าว่าแต่เจ้าของดีหลาย นินทากูลับหลังซั่น โตมึงเองก็นินทาโตกลางคือกันแหละ เนี่ย น้อมเข้ามาจั่งซี้ก็ แต่ว่าให้มันเห็นทั้งสองอย่าง เห็นโทษ โทษทั้งสองอย่างนั่นล่ะ นินทาเขากับเขานินทาก็โทษเดียวกันนั่นแหละ คือเฮาปรารถนาความสุข ทุกข์บ่ปรารถนา มันก็ได้มาคือเก่า เนี่ย เป็นโทษทั้งสองอย่างเด้ ความพอใจกับความบ่พอใจมีค่าเสมอกัน เพราะว่าเฮ็ดให้สัตว์เกิด เข้าใจบ่ล่ะ เฮ็ดให้เวียนว่ายตายเกิดเด้ อารมณ์พอใจกับบ่พอใจนี่ อาสวะขยะนี่ มันเต็มๆอยู่เด้ อัน มันตรงๆเลยเด้ คำว่าอาสวะขยะ อาก็มาจากอารมณ์ สาวะคือความข้อง ขยะเกี่ยวอยู่กับของที่สมควรทิ้ง ขยะมันเป็นของถิ่มอยู่เลย อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องอยู่ ข้องกับข้องสองอย่างนั่นล่ะคน พอใจกับไม่พอใจนั่นแหละ แต่ว่าอุเบกขาบ่มี บ่เอา ถ้าข้องอยู่สองอย่างนี่ก็เกิดอยู่หั่นแหละ เนี่ยจึงบอกว่าอาสวะขยะ อารมณ์ที่ยังข้องอยู่ในความพอใจและไม่พอใจ จึงเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด จั่งซั้น เป็นหยังเพิ่นคือตัดเอาแต่อารมณ์ เพิ่นคือว่าร่างกาย โอ้ย ร่างกายเป็นของอาศัย เพราะว่าเฮาข้องเกี่ยวอยู่ในอารมณ์พอใจและบ่พอใจ ตายมาก็เปลี่ยนร่างใหม่ ไปเกิดเป็นหมา เป็นงัว เป็นควาย เป็นไฮ เป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นตกสัตว์นรกมั่ง เปรตมั่ง สุรกายมั่ง อยู่พอส่ำนั้น แต่ก็เป็นคนมั่ง เทวดามั่ง ปีนไปปีนมากลับมากลับไป เพราะว่าหลงอารมณ์นี่แหละ อาสวะนี่แหละ อาสวะขยะ ถ้ารู้ทันแล้วจั่งเอิ้นว่าอาสวะขยญาณ รู้ทันทั้งสองอย่างนั่นแหละ โทษของความยึดมั่นถือมั่นในความสุข ถ้ามียึดมั่นในสุขแล้วทุกข์บ่ยึดมันก็ได้ เนี่ย มันสมควรถิ่มทั้งสองอย่าง ถ้ามันวางจิตใจเป็นกลางได้แล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบัดนี้ เฮาสิเฮ็ดอิหยังสิเป็นประโยชน์มากที่สุด สิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร เบิ่งว่าสิได้หยัง แต่ว่าบ่มีอารมณ์เข้าไปในใจ บ่มี มันพอ มันสลัด มันสละ เพราะว่ามันรู้แจ้ง มันเห็นจริง มันถึงธรรมะ ถึงความจริงแล้ว มันเห็นความจริงแล้ว พุทธะ หรือก็เป็นพุทธเจ้า เข้ามา คือเอาความเป็นพุทธเจ้าเข้ามาในตนเอง เป็นอนุพุทธะเนี่ย รู้ตามคำสอนพุทธเจ้าบัดนี้ นั่นแหละเป็นอนุพุทธะ ความรู้ทั้งเบิดก็มารวมอยู่ในเฮา เฮาก็ใช้แค่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิเป็นประโยชน์มากที่สุด และในประโยชน์นั้นไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ อริยะก็เกิดขึ้น แปลว่าผู้บ่มีศัตรูนะ แปลว่าบ่มีศัตรู วางมือจากบาปทั้งปวง วางมือฮอดจากบุญพร้อมนั่นละ บ่ว่าสิเป็นกุศลและอกุศลละทั้งเบิด เป็นจั่งซั้น แหละทุกคน เพราะว่าเฮาบ่รู้ บ่รู้แต่มื้อเกิด บ่รู้ฮอดมื้อตาย เพราะว่าบ่รู้ จึงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เข้าใจว่ามีอิทธิพลเหนือการดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงของเจ้าของเอง จึงมีการบวงสรวง จึงมีการขอร้องและอ้อนวอน วันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงให้เฮาเบิ่งมาตลอดตลอดนะ สั่งสมประสบการณ์มา จนว่าถึงสมควรแล้วเว้ย เอามาแสดง เอาความจริงออกมา นั่นแหละ คำว่าเพิ่นจึงว่าเราจะเป็นเลิศในโลก เราเป็นประเสริฐที่สุดในโลก เพิ่นกล่าวคำอาภิสวาจา ข่มขี รู้จักว่าคำนี้เป็นคำข่มขีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหม ที่คนทั้งหลายหลงใหล หรือมีความเข้าใจว่าอยู่ใต้อำนาจพวกนั้น สุขหรือทุกข์ พวกพรหมทั้งหลายบันดาลให้นะ ยุคนั้น จนยุคนี้ก็คือเก่าอยู่เนาะ ก็เลยว่าแต่ละคนแต่ละคนเลย พึ่งตัวเองตามความเป็นจริง พึ่งตน พึ่งธรรม เห็นตามความเป็นจริง บอกไผ ไผก็บ่เชื่อดอก ถ้าเขาไม่รู้ด้วยตัวเขาเองเด้อ ฉะนั้น อย่าเอาความหวังดีของตัวเองไปคุมผู้อื่นเฮ็ด เข้าใจบ่ล่ะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังติดดีอยู่ นั่น มันละบ่ทันได้เป็นอยู่ อารมณ์มันวูบวาบวูบวาอยู่ นั่นแหละ เอาตัวเองเถอะ เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง เฮาบ่สามารถที่ละถอนความเห็นให้ไผได้เด้ ตอนนั้นมันบ่มีรูปร่างตัวตนนะ มันบ่แม่นหนาม มันบ่แม่นเข็มพอสิปักลงได้ เฮาบ่สามารถถอนความเห็นอันยึดมั่นถือมั่นให้ไผได้ ถอนตัวเองเถอะ นั่นแหละ พอ